ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่อง อาร์ เอส เอ็กซ์ ไนน์ เอท วัน นะครับ ก็วันนี้เนี่ย พอดีเห็นว่าเพิ่งเห็นว่าเมื่อวานก่อนก็คือวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ เนี่ย ใน Phasmophobia Thailand Community เนี่ยเขามีสอบรับ role ใน Discord ที่เป็น role สำหรับคนที่เล่นโซโล่นะครับ แล้วพอดีผมไม่สะดวกแล้วผมก็จริงๆก็คือไม่ไม่เห็นด้วยแหละ เออ ก็เลยแบบ อ้าว ผ่านมาแล้วนี่ งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลองโซโล่กันดูเล่นๆก็ได้ครับ กติกาก็คือ จะต้องมาล่าผีคนเดียวตามชื่อนะครับ โซโล่เลย แล้วก็ห้ามใช้ไฟฉายใหญ่นะฮะ ผมไม่ได้เอามาด้วย Strong Flashlight ห้ามใช้ ก็เลยไม่ได้เอามา และในส่วนของ เอ่อ ในส่วนที่เป็นตัวยาด้วยก็ห้ามใช้เหมือนกัน เอ่อ แล้วก็รูปผีนะครับ ต้องถ่ายรูปผีให้ได้อย่างน้อยรวมๆเนี่ย ยี่สิบห้า ดอลลาร์ โดยรูปผีหนึ่งรูปเนี่ยจะให้เงินเรา สิบ ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องถ่ายอย่างน้อย สาม รูปในสมุดนะครับ แล้วถ่ายให้ติดด้วย แต่ผมไม่กฎข้อนี้ผมก็ไม่ค่อยเคลียร์นะว่ามันต้องติดเป็นตัวแค่ไหนเป็นเงาได้ไหมหรือต้องเป็นแบบเป็นเนื้อมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็อีกข้อก็คือ quest บนกระดานเนี่ย ต้องเสร็จทั้งหมดนะครับ เออ ว่าแล้วก็ดู quest เลย ว่าไปนั่น เจอ Ghost Event ผีเหยียบเกลือ แล้วก็เจอผี เอ่อ จับ จับสังเกต จับผีด้วย motion sensor นะครับ ผีชื่อ Karen Wilson อ่า แล้วก็ professional มัน มันไม่บอกนะครับว่าผีมันตอบสนองคนเดียวหรือเป็นกลุ่มนะครับ จะเห็นว่า response alone or to a group นะครับ แล้วก็ทำ เอ่อ ไประดับ professional เท่านั้นด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาเลย ก็จริงๆมันก็เคย มันก็ มันก็เป็น challenge ที่ผมทำไปหมดแล้วล่ะ แต่ว่าก็มาทำเล่นๆดูอีกทีครับ เอ่อ ทีนี้เนี่ยก็มีอัปเดตเรื่องห้องเข้ามาใช่ไหมครับ ว่าคือถ้าในบ้านเนี่ย ถ้า ถ้าเราไม่ได้เปิด เอ่อ ไม่ ไม่ได้เปิด power generator ไว้เนี่ย เอ่อ มันจะเย็นไปทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งข้างนอกด้วย ทั้งในบ้านด้วย อะไรก็ว่าไปนะครับ ใน แต่ผมไม่แน่ใจว่าข้างนอกมันแก้หรือยัง อ่ะ โอเค สงสัยจะเรียบร้อยละ ไม่ได้เย็นด้วยละ ก็ข้างในครับ มันจะเย็นทั้งบ้านเลย ข้างในมันจะเย็นไปทุกห้องเลย เพราะฉะนั้นเราจะแยกออกยากมากว่าห้องไหนคือห้องผี เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะลงต่ำสุดก็คือ ห้า องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผีห้องผีไม่ฟรีซเนี่ยมันจะดูยากมากว่า มันเป็น มันห้องไหนนะครับ แต่ว่าถ้าฟีดถ้าฟีดมาก็คือดูง่ายมากๆเลย ดูทันทีว่ามันคือห้องไหน นะครับ เพราะนั้นผมจะ ไม่ใช้ไอ้นี่นะครับ นี่ใส่เล่นด้วย อันนี้ก็เอามา ก็ เอ่อ ก็ต้องใช้ ไฟฉายเล็กอะเนาะ แต่ขนาดใหญ่ <laughs> คุณภาพไม่ได้เท่าอันเล็ก นะครับ ก็อ่ะ เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า เอ่อ ผมจะเริ่มด้วยอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ คือจริงๆ ผมก็ว่าจะใช้ไฟฉายอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเอา ของเดินเข้าไปก่อนแล้วกัน ไฟฉายมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะนะสำหรับผมเนี่ยอ้อแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ กฎที่เขาใช้เมื่อวานที่ผมเห็นก็คือว่าด่านที่ให้ เลือกเล่นเนี่ยก็จะเป็น Road House กับ Street House เท่านั้นนะครับ เออคิดว่าคงเป็นเรื่องของเวลาจะได้ไม่ใช้เวลานานเกินไปอะเนาะ อ่ะ ไปเลยดีกว่า เออ นะ Karen where are you หืม เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ที่ผมเดินอย่างนี้ Where are you Show yourself Show yourself Give us a sign Give me a sign อ่าผมว่าผม ผมรู้แล้วว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ เปิดประตูทางนู้นเปล่าวะ เสียงขวา Give me a sign หรืออาจจะเป็นชั้นสอง โอ้ โอเค ห้องนี้ห้องนี้เนาะ โอเค มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับ เอ่อ ผมจะเอาวางไว้อย่างนี้ สิ่งนี้สำคัญกว่า รู้สึกว่ามันโซนแปลกๆนะครับ แล้วก็มีรอยนิ้วมือ อาจจะเป็นโปรโตไกส์ก็ได้นะครับ เอ่อ เราต้องใช้กล้อง ใน Sanity ผมเหลือ แปดสิบแปด นะครับ ดึงไปค่อนข้างจะเร็ว เอาเกลือ เอา motion sensor ขออันนี้ไปวางด้วย โอ้ ลืมทิ้ง อี เอ็ม เอฟ เอ่อ ค่อยรอบหน้าก็ได้ ผมก็ลืมเลย ลืมเอา อี เอ็ม เอฟ ไปจ่อประตู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาไหม ก็ชิวๆสบายๆครับไม่ไม่ไม่เครียดอะไรไม่ไม่ได้กดดันอะไรแต่ก็อาจจะได้ตื่นเต้นในเกมนี้ด้วยนะครับก็อ่ะมาเริ่มเลย Hello where are you Karen show yourself วิ freeze ด้วยนะครับเนี่ยก็หวังว่ามันจะไม่ใช่ demon นะครับแล้วมันก็ไม่ใช่จริงๆใช่ผมเพิ่งนึกออกมันมีรอยนิ้วมือมันจะต้องเป็น Banshee ไม่ก็ Wraith นะครับ Hello Karen where are you Where are you โอ้มีรอยเท้านะครับ Where are you เออเรื่องรอยเท้านี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันถ้า Wraith เนี่ยมันไม่ค่อยเหยียบพื้นนะครับก็มีโอกาสว่ามันจะเป็น Banshee มากกว่านะครับ Where are you โอเค Where are you show yourself ขอดูหน้าหน่อยปึ๊บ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  Where are you Can we talk Can you speak Maybe not โอเคไว้ก่อนเดี๋ยวไฟฉายค่อยตามไปทีหลังครับเอ่อเจ็ดสิบเก้า Ghost Event นะครับ Ghost Orb ก็ไม่ต้องดูแล้วยกเว้นว่าจะเอากล้องไปตั้งดูผีเล่นๆเอ่อทีนี้เอานี่ปะอันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้ Ghost Event เนาะปาปาบอืมกล้องไปครับเพราะเราต้องถ่ายอย่างน้อยสามรูปผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาไหมนะเดี๋ยวผมเปิดไฟดีกว่าจะได้ถ่ายมันได้ง่ายขึ้นเอ่อใต้ดินบ้านนี้มันยังไงนะนี่ปะหรือห้องไฟมันอยู่ลงรถวะอ่าอ้าวมันก็เปิดอยู่นี่มันเปิดด้วยเหรอเอองงเลยแฮะ หืม เหยียบเกลือเรียบร้อย กี้ก็ไปเสร็จไปแล้ว โอเค วางนี้ก่อน ทิ้งก่อน เดี๋ยวมา เอ่อ นี่ไฟหน้าบ้าน ไฟบ้านนี้ โอ้โห รู้สึกว่ามันสว่างน้อยลงหรือเปล่าเนี่ย หรือผิดที่ ผิดที่ ผิดที่ ขอประหยัด sanity นิดนึงนะครับ ปกติไม่ว่าจะเล่นไม่ปิดไฟ แต่ว่าถ้า ถ้าเราไม่ เอ่อ ไม่เปิดไฟเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปถ่ายเอาตอนหลังแล้วมันจะถ่ายยากนะครับ กล้อง สิบห้า แชร์อาจจะถ่ายไม่โดนเลยก็ได้นะครับ โอเค เมื่อกี้ ไอ้นั่นไปละ เอานี้ต่อ ปึ๊บ นี่ไปด้วย ปึ๊บ เทียน เทียนต้องใช้ไหม อาจจะไม่ต้องนะครับ แต่ว่าเพื่อความสวยงาม เอาไปด้วย ปี๊บ เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ Show yourself Where are you แล้วไฟฉายผมจะเอามาทำแบบนี้ ปึ๊บ เฮ้ย อี เอ็ม เอฟ อยู่นี่ Show yourself อ่า เราจะได้รู้ครับว่าเราต้องไป เวลามีปัญหาต้องไปแอบทางไหนต่อ เอ๊บ เผื่อหลงทาง เอา <laughs> วางอย่างเงี้ย Where are you? เออ ไม่ถึงห้า สามอยู่ Show yourself ห้า โอเค บัญชีครับ ชัด เอ่อ เอากล้องนะ Show yourself กด reaction เลย Show yourself Show yourself please Karen Karen where are you? เดี๋ยวเอานี่กัน เอา หกสิบสาม คาเรนวิลสัน ยังไม่โดนหลอกเลย เอ่อ ถือนี่ดีกว่าเนาะ หืม มามาเคาะตรงนี้เหรอ เออ นี่ เอาไปกัน Karen, where are you? Show yourself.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  กินมัน Show yourself. Show yourself. Karen, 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 Karen อ๋อกฎอีกข้อหนึ่งก็คือ ห้ามตายนะครับ ก็เป็นข้อที่ยากที่สุดแล้วนะครับ Karen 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 เอ่อ เอ่อ ไอ้นี่ โอ้ มันไม่ได้ fingerprint มาแทนวะ อ๋อมีแต่มี มีแต่ fingerprint ว่ะ Karen show yourself ไอ้เงาขาวๆ เมื่อกี้มันคืออะไร มันคือไอปากผีเหรอ หรือยังไง หรือวิญญาณผี ไม่เข้าใจ ได้ interaction อ่า มันไม่มี interaction เลยวะ มันมีแต่ fingerprint แต่ไปหมด Karen show yourself come out เออผมน่าจะโดน hunt เร็วๆนี้นะครับ Karen show yourself โอ้โอ้โอ้ของหล่นเต็มไปหมดเลย quest บนกระดานน่าจะเสร็จหมดละ ที่เหลือก็ถ่ายรูปผีครับ Karen show yourself come out can we talk Hello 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 Karen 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 สวย ถ่ายไปครับ ยาวๆ ไปละ เดี๋ยวขอไป เช็คก่อน ตอนนี้ sanity น่าจะเหลือน้อยแล้วครับ เอาเดี๋ยวนี้ไปไม้กางเขนไปก่อน สามลูกพอดี นะครับ อุ้ย ตามเทียนไปครับ ตามเทียนไป แป๊บหนึ่ง คาเรน คาเรน ฮัลโหล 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 คาเรน ฮัลโหล คาเรน ฮัลโหล หมดครับ หมด ระวังเขาเปิดตู้นะครับ อุ้ยมันเข้ามาแล้วว่ะ โอเคไปละ แหมสยองขวัญทีเดียวเชียว เอ่อ จริงๆไม้กางเขนเนี่ย มันมันมันมีผลกับ Banshee นะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่ามัน เอ่อ มันข้างในห้องมันลึกอะครับ อันเดียวเอาไม่อยู่ ต้องใช้สองอันนะครับ โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ตกใจ ตกใจ เอ่อ ผมจะเพิ่ม challenge อะไรเข้าไปอีกดี อันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อย quest บนกระดานเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็รูปผีมี สามรูป พอดีต้องมันจะได้ ยี่สิบห้า พอดีอย่างเป็นอย่างน้อยนะฮะ ก็ fingerprint ได้มา มันยังขาด interaction อยู่นะครับ แล้วก็ยาไม่ได้กินนะครับ ไฟฉายใหญ่ไม่มีไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ไฟฉายเล็กอย่างเดียว เอ่อ มันขาด interaction ที่เรายังถ่ายไม่ติด เพราะมันถ่ายไปแล้วมันก็เป็น fingerprint หมดเลย ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ แล้วก็ เมื่อมันเป็น Banshee เนี่ย ผมคงไม่ต้องไปทำ challenge เพื่อให้ไม้กางเขนมันแหกหมดหรอกเนาะ หรือผมควรจะยืนอย่างนั้นดี มันมีอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามตายด้วยครับ แสดงว่าผมจะต้องยืนให้ครบตรงนั้นให้ได้นะครับ เอ่อ แต่ว่ารอบนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะหนีไปไหนรอดบ้างนะฮะ เอางั้นก็ได้ ถ้างั้นเราจะทำ challenge แบบนี้กัน เราจะเพิ่ม challenge นี้เข้าไปนะครับ เราจะยืนถ่ายรูปไปเรื่อยๆอ่ะ จนกว่าไม้กางเขนสองอันจะแหกทั้งหมดนะครับ ไปลุย ไว้เปิดน้ำด้วย ดูสภาพการก่อน อยู่อันนึง ไป อืม เอาไม้กางเขนไปกินนะมึง คาเรน ปึ๊บ เช็ค Karen where are you Dirty water Karen show yourself โอเค กล้อง สมุดเต็มละ อันนี้ควรจะได้ละ ควรจะได้ reaction ละ เอ้ย interaction reaction ก็ควรจะได้ด้วย พอได้มาแล้ว โอ้ ไปถ่ายเล่นแบบแชะ เออ รอจนกว่าไม้กางเขนจะแหกนะฮะ ถือไม้กางเขนแทนแล้วครับตอนนี้ ฮัลโหล โอ้ โอ้ อย่าปิดประตู อย่าปิดประตู ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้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 ฮัลโหล คาเรน ฮัลโหล ออกมาอีกดี คาเรน come out come out again ดูให้ดีนะครับ ต้องดูว่าไฟเรากระพริบหรือเปล่า เช็คให้ดี คาเรน come out again ไม้กางเขนแหกคามือ สนุกเลยครับทีนี้ คาเรน come out again เออ อาจจะค่อนข้างนานหน่อยมั้ง คาเรน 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 โอ้ยโยโยโย เดินอยู่แถวนี้นะครับ ใกล้ๆเราเนี่ย เอาอีกแล้ววะ เปิด นี้ด้วย เปิด <laughs> กล้อง อยู่ในน้ำสกปรก โอ้ ไป นี่ครับ เอาไปจ่อได้ไหม ห้าไหม ขึ้น ขึ้นห้าไหม ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น คาเล่น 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 ฮันมี โอ้ ห้าแล้ว อาจจะพูดติดๆหน่อยนะครับ อากาศมันค่อนข้างเย็นนะครับ แบบหมายถึงว่าอากาศประเทศไทย <laughs> ตอนนี้นะครับ มันค่อนข้างจะเย็นๆ อากาศในห้องนี้ก็หนาวด้วยนะครับเนี่ย โอเค แตกไปแล้วอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่ง เอ่อ ขยับตรงนี้หน่อย Karen Karen come here come here kill me now kill me now kill me kill me kill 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 me kill me yo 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 Do you want a cup of dirty water? Hello. เอิ่ม เบะ วิ Karen where are you? อ้าว ทำไมไม่มีโทรศัพท์ที่มือ เอาอยู่นี่ ไม่ขึ้นเฉยๆอุ้ยแหกแล้ว แหกไปแล้วนะครับ สองอันแล้ว ไปดีกว่า เฮ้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  ก็โอเคครับ ก็ จบเรียบร้อยเนาะ เพิ่ม challenge เข้าไปอีกนิดนึง ก็คืออยู่จนไม้กางเขนแหกครบสองอันนะครับ สำหรับ Banshee มันซึ่งมันจริงมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกละ มันก็ โซโซอะครับ ก็ สมควรเนาะ เพราะว่าห้องมันก็ สามห้องอยู่ในห้องเดียวกันมันกินไปสามห้อง แล้วก็ใช้สอง สองอัน พอดีพอดีไม่ได้ยากไม่ได้ง่าย นะครับ ก็ จุดอ่อนมันเนาะ แบนชี ไม้กางเขน เออ เพิ่มเข้าไปด้วย อันไหนวะ อันนี้ นี่ครับ weakness Banshee fear crucifix and will be less aggressive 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 when near one ก็รัศมีจาก สาม เมตรเป็น ห้า เมตรนะครับ ค่อนข้างกว้าง อ่า โอเค เรากลับมาดูอีกทีหนึ่ง กดกี่ข้อ จำไม่ได้ ไล่เลยดีกว่า ข้อแรกไม่เรียงนะ quest บนกระดานเสร็จทั้งหมด โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปผีให้ได้ ยี่สิบห้า ดอล รูปละ สิบ ดอลได้สามเออมันควรจะได้ สามสิบ ดอลป่ะ แต่ว่ามันก็เคยเห็นแค่ ยี่สิบห้า เพราะนั้นมันก็ควรจะเป็น ยี่สิบห้า ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม จริงน่าจะได้รูปที่สี่ด้วยนะ แต่ว่ามันมันถ่ายไม่ติดหรืออะไรสักอย่างป่ะ เดี๋ยวผมกดกดไม่ติด ไม่แน่ใจ หรือว่ามันอาจจะเลยรูปนี้ไปแล้ว ก็อาจจะอาจอาจอาจจะจำไม่ค่อยได้นะครับ มันไม่ใช่ข้อมูลที่สำคัญขนาดนั้น แต่ fingerprint เนี่ยเต็มไปหมดเลย วุ่นวายมาก interaction นี่ก็ควรจะได้แล้วล่ะ ตอนที่มันปิดประตูรัวๆ ในห้องมันนะครับ เพราะว่ามันคือสามห้องหมดเลย เวลามันเล่นทีมมันก็เล่นทั้งห้อง ทุกห้องที่เป็นห้องของมันหมดเลยนะครับ แล้วก็โอเค ใช้แต่ไฟฉายเล็ก ที่ใหญ่กว่าอันใหญ่ ไม่ พูดผิด เป็นไฟฉายเล็กที่ใหญ่กว่าอันเล็ก เออ ยาไม่ได้กิน โอเค เพิ่มไปเทอร์โมมิเตอร์ไม่ได้ใช้ เพราะมันหาง่ายมากเจอพอดีนะครับ แล้วก็ โอเค เราอยู่รอดได้ไม่ตาย ถ่ายผี ถูกต้องชัวร์มันชัวร์ยังไงก็ต้องถูกต้อง ผิดไม่ได้ ถ้าผิดนี่จะ report bug แล้วนะครับเนี่ย เปิด issue ใหม่เลย งงเลยทีเดียวนะแต่ว่าจริงๆตัวนี้ก็ถือว่ายังธรรมดานะครับ สบาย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 มากจริง เพราะว่าเคยโดน Banshee hunt ตอน Sanity สัก เจ็ดสิบห้า งงเลย โหดกว่า Demon ซะอีกนะครับเนี่ย โอเค ไป เราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับ
I've got some jobs ready for you.
ถูกต้องนะครับ ผมไม่ได้เดินหา Ouija board กับกระดูกเลย เออ ลืม ลืมนึกถึง Ouija board กับกระดูกเลย ไว้ข้างหน้าค่อยไล่หาด้วยแล้วกันเนาะ ก็รูปภาพนะครับ photo ยี่สิบห้า ดอลลาร์ โอเค ครบ Objective ครบ สี่ อันนะครับ ประกันด้วย มีค่าประกันด้วยอยู่ครบ ได้ สองร้อยห้า ดอล น้อยจังเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมหรืออยู่รับชมจนจบนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันครับ